โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียน Microsoft Form กันนะครับผม เริ่มต้นมาก็เข้า office dot com ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไปด้านซ้ายบนนะครับผม คลิกตรงนี้ มองหา Microsoft Form นะผม ถ้าหาไม่เจอก็ search ว่า Form ตรงนี้ก็ได้ครับผม หรือว่าถ้ายังไม่เจออีกก็กด All Apps ตรงนี้ไป search Microsoft Form ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกเข้าไปเลยครับ อ่า ตอนนี้ระบบก็จะ launch Microsoft Form ขึ้นมานะครับผม Microsoft Form ตัวนี้ก็จริงๆทำงานคล้ายๆ Google Form เลยนะครับผม แต่ว่ามีความ special ที่ว่าอันเนี้ยเป็นตัวสำหรับอ่า Business นะครับผมก็จะมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่เหมาะกับ Business นะครับผมอ่ะเริ่มต้นมาตรงนี้นะครับผมเข้ามาก็จะเห็นประมาณนี้ทุกคนจะเห็นไม่เท่าผมนะครับผมก็จะมีส่วนของ Template ตรงนี้นะครับผมที่สามารถใช้ในการสร้าง Form ได้ มี Form เก่า ๆ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี Form ที่อยู่ในกลุ่ม SharePoint หรือ Microsoft Teams Group ของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนหลังว่าคืออะไรนะครับผมก็จะมีให้เลือกประมาณนี้นะครับผมเริ่มแรกตอนแรกมาเราดูที่ New Form ก่อนนะครับกดคลิก New Form ธรรมดาเข้าไปนะครับผมตรงด้านบนสุดก็จะเป็นการตั้งชื่อ Form นะผมเราจะตั้งใช้ Form นี้นะครับผมเป็นตัวสำหรับให้ทุกคนส่งเอกสารมาให้เราเนาะเช่นการเบิกค่าใช้จ่ายนะครับผมผมก็จะตั้งชื่อว่าเป็น expense reimbursement form นะครับผมอันนี้คือตั้งชื่อเสร็จนะครับผม <coughs> ก็จะมีให้ด้านด้านล่างเขียนคำอธิบายว่าแบบอ่าสำหรับ พนักงานเบิกค่าใช้จ่ายนะครับผม อย่างนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะกดคลิกรูปตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะใส่รูปซึ่งสามารถเลือกได้สาม option คือจาก OneDrive Upload หรือ Bing Search นะครับผมเราจะ Upload เข้าไปเองก็ได้นะครับผมมันก็จะ launch ตัว Upload แบบนี้ขึ้นมานะครับผมหรือว่าเราจะไป search เอาเนาะเราอาจจะ search เช่นคำว่าเป็นคำว่า expense อย่างเงี้ยผมตัวนี้มันก็จะใช้ Bing Search search มาเนาะเราอาจจะรูปนี้นะครับผมดูน่าสนใจ นะครับกด add อ่าก็จะได้รูปเข้ามาแบบนี้นะครับผม ซึ่งพอเราใส่รูปแบบนี้เราสามารถกดดู preview ตรงนี้ได้นะครับผมอันนี้คือรูปแบบของ Form เราที่เวลาคนกรอกเข้ามาจากคอมพิวเตอร์หรือมือถือนะครับผมเนี่ยเป็นมือถือจะเป็นแบบนี้เนาะนะครับอ่ะกด back ไปนะครับผมเนาะอันแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาลองดูคำถามแต่ละแบบที่ Microsoft Form สามารถทำได้นะครับผมอันแรกเลยคือ choice เนี่ยครับผม choice ขึ้นมาเราก็สามารถ เพิ่มลด choice ได้นะอ่ะถามก่อนนะเบิกค่าใช้จ่ายประเภทใดนะครับผมเนี่ยเนาะ เราจะเราจะใส่ไปว่านะครับผมประเภทใดครับผมปึ๊บ เราใส่ไปว่าอ่าเบิกค่ารักษา พยาบาลนะครับผมอ่าอันนี้เบิกค่าเดินทางอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งในความเป็นจริงเราจะไม่รู้ว่ามันมีกี่ type กันแน่เนาะเราอาจจะสามารถ add option ตรงนี้เพิ่มอีก option หนึ่งนะครับผมเป็นอ่า เบิกค่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับผม อีกอันหนึ่งที่อยากให้ลองก็คือ add other option ตรงนี้นะผมเราจะใส่ไม่ได้เนาะแต่ว่าเวลาเลือก choice นี้เขาจะต้องพิมพ์ไปเองแบบนี้นะผมเนี่ยผม preview ให้ดูเนาะพอเลือก choice นี้เนี่ยเราจะต้องพิมพ์อะไรสักอย่างเข้าไปนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับผม เนาะอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะผมแบบที่สองก็คือ text นะครับผมเราสามารถใส่ text เข้าไปได้เนาะ text เข้าไปปุ๊บนะผมเราจะบอกว่าอ่าเป็น นะครับผมอ่ากรุณาใส่เหตุผลประกอบแบบนี้ก็ได้นะผมซึ่งพอเป็น text เนี่ยเราสามารถเลือกได้ สอง แบบ คือจะให้เขาตอบเป็นสั้นหรือยาวนะผม long answer แบบนี้ก็ได้นะเผื่อเขาต้องตอบยาวนะครับผมซึ่งแน่นอนแต่ละคำถามสามารถใส่รูปตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผมอันบนก็สามารถใส่รูปเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับผมเนาะนะครับอ่ะลืมบอกไปสำหรับแบบ choice เนาะสามารถให้เขาเลือกเป็น multiple answer ก็ได้นะครับผมพอเลือกเป็น multiple answer เนี่ยเราจะสามารถใส่เป็น no limit นะครับผมคือไม่จำกัดจะกี่ข้อได้ equal to คือตอบ สอง สาม สี่ อันนี้ได้มากสุดก็คือ สี่ ข้อนะครับผมหรือว่า at most นะครับผมเช่น at most สองอย่างเงี้ยนะครับผมคือเลือก หนึ่ง ก็ได้ สอง ก็ได้ หรือ สาม ก็ได้อย่างนี้นะผมผมลอง preview ให้ดูนะผมเลือก at most สามนะครับผมเนี่ยเนาะ at most สามหมายความว่าอะไรผมสามารถเนี่ย select most three option มันจะได้มากสุด three option นะผมแต่เลือก หนึ่ง เลือก สอง ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับผมตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งในเคสนี้ไม่ควรจะเลือกแบบนี้เนาะควรจะเลือก no limit นะครับผมเนาะไม่ multiple answer นั่นเองนะครับผมเนาะถ้า multiple answer คือ no limit คือจะกี่ข้อก็ได้เนาะอันนี้ควรจะเลือกแค่ข้อเดียวนะครับผมและเราต้องการให้เป็น require ด้วยเนาะนะครับผมก็น่าใส่ให้เป็นประกอบเช่นกันเราสามารถ require ได้นะครับผมนอกจากนี้แล้วเราสามารถใส่ subtle ได้นะผมเนี่ย subtle ก็คือการที่ว่าอ่านะผมบอกว่าเบิกค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เป็นการเป็นตัวที่บอกว่าเราต้องการให้เขากรอกอะไรประมาณนี้นะผมเนี่ยเขาจะบอกให้เขากรอกอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะตัวบนก็เช่นกันก็สามารถที่จะใส่ subtle ได้นะครับผมเนี่ยนะครับอ่ะกรุณาเลือกประเภทค่าใช้จ่ายนะครับผมอ่ะแบบนี้นะครับผมอันนี้คือตัว choice กับ text นะครับผมเนาะนอกจากนี้แล้วยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกนะครับผมเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปเนาะเช่น ตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็นว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป็น drop down แทนนะครับผมเพื่อให้เวลาคนเลือกเนี่ยเขาเลือกเป็นอย่างนี้นะครับผมมันก็จะดูสั้นดูง่ายกว่าหน่อย ในกรณีที่ choice เราเยอะๆเลือกเป็น drop down จะเหมาะสมกว่านะครับผมเนาะนะครับเราสามารถ shuffle option ได้ด้วยเนาะทุกครั้งที่เขา preview เข้ามาเนี่ย option มันจะสลับกันนะครับผมซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะจะ shuffle ไหมเนาะอาจจะเหมาะกับแบบ quiz มากกว่านะครับผมอ่ะปิดไปเป็น drop down นะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้เป็น text เป็น choice นะครับผมเนาะอ่ะถัดไปนะผมเราจะใส่ text อีกทีนึงเป็น text ประเภทหนึ่งนะครับผมเช่นอ่ะใส่ไปว่าอ่ะเบิกค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับผมอันนี้กรณีที่เราไม่มีระบบเนาะเราอยากให้เขากรอกมาเลยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเราจะบอกเขาว่าให้กรอกเป็นตัวเลขถูกไหมก็เป็นตัวเลขนะครับผมแบบนี้นะครับพอบอกกรอกเป็นตัวเลขนะครับผมสิ่งที่ตัว Microsoft Form ทำได้นะผมจะมีตรงนี้ที่เรียกว่า restriction นะครับผมกด restriction เข้าไปนะครับผมเนี่ยเนาะเราสามารถบอกได้ว่าให้ value เนี่ยเป็น number เท่านั้นนะครับผมแปลว่าอันนี้เราจะได้เอาข้อมูลไปใช้ต่อได้ด้วยนะครับผมเนาะนะครับเนี่ยเอาเลือกเป็น number นะครับผมเนี่ยเนาะสามารถกำหนดเป็น Is number ก็ได้นะครับผมให้เป็นตัวเลขก็พอ หรือว่าให้ greater than greater or equal หรือ less หรือ equal หรือ not equal to นะครับผม หรือ between ก็ได้นะ อย่างนี้นะครับผม ผมจะกรอกไปว่า greater than or equal zero นะครับผม คือกรอกค่าใช้จ่ายมาเนี่ย อย่างน้อยๆ ควรจะมากกว่าศูนย์นะครับผม จะกรอกมาติดลบอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมเนาะ เพราะเป็นค่าใช้จ่ายเนาะ หรือถ้ากรณีเรามี limit เนาะ เราใส่ between not between ก็ได้นะครับผมเนี่ยเนาะ นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่ม feedback ด้วยนะ ให้เขาสามารถ feedback ได้นะครับผม อ่า โอเคนะครับผม นอกจากนี้แล้วนะครับผม number เนี่ย เรายังสามารถจำกัดแบบอื่นได้ด้วยนะ ผมกดให้ดูนะครับผม เป็นแบบ text เนี่ยเนาะ ต้อง contain คำว่าอะไร doesn't contain คำว่าอะไรนะครับผม length คือความยาวของสิ่งที่กรอกเข้ามาตรงนี้ให้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยเนาะ นะครับผม length ของตัวหนังสือที่จะกรอกเข้ามาเนาะนะครับผม หรืออันนี้ครับอันใหม่เลย ให้ enter เป็นอีเมลเท่านั้นนะครับผม restriction เป็นอีเมลเท่านั้นนะอันนี้ครับ work มากเลยเนาะนะครับผมเนาะ ให้ใส่เป็นอีเมลเท่านั้น หรือให้ใส่เป็น ยู อาร์ แอล เท่านั้นก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะอ่าในเคสนี้เราต้องการให้เป็น number นะครับผมแบบนี้นะครับผม is greater than or equal to zero นะครับผมอ่ะนะครับผมประมาณนี้นะครับผม อันถัดไปที่อยากให้รู้จักกันก็คือ rating นะครับผมกดคลิก rating เข้าไปนะครับผม rating ตรงนี้ก็คืออ่า please give us feedback อย่างนี้ก็ได้นะผมให้ feedback ระบบเราเข้ามานะครับผมก็สามารถเลือกเป็นรูปดาวนะครับผมเป็นรูป number ก็ได้นะครับผมเป็น heart ก็ได้นะ หรือเป็นรูป ribbon กดไลค์อะไรอย่างนี้นะผม thumbnail flag check mark trophy นะครับผมก็อาจจะมีอัปเดตในอนาคตเพิ่มเติมนะอันนี้ผมอาจจะเลือกเป็น smile face แล้วกันนะครับผมแล้วก็ให้มากสุดต้องการกรอกเท่าไหร่เอา สิบ เลยไหมสิบ ดาวหรือ ห้า ดาวนะครับผมส่วนไหนแอดก็ใช้แค่ ห้า นี่แหละนะครับผมเป็น ห้า นะครับผมอันนี้อาจจะไม่ต้อง require เนาะ subtle นะครับผมอ่า we love your feedback แบบนี้ก็ได้นะครับผมสามารถกด drop down ตรงมาตรงนี้มี label ด้วยนะ สามารถ add label ได้ด้วยนะว่าแบบอ่าหนึ่งคือนะครับผม awful แย่มากใช่ปะอันนี้ก็เป็น awesome ดีมากนะครับผมเพื่อบอกเขาด้วยว่า label เนี่ยอันไหนดีอันไหนแย่แบบนี้นะครับผมเนาะนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้คือ rating นะครับผมอันถัดไปนะครับผมก็คือตัวนี้เราสามารถ add date ได้ด้วยนะ ให้เขากรอกมาเป็น date นะผมอาจจะบอกว่าอ่ะเป็น date date submit อ่า date อะไรครับผม expense date เนาะใส่เป็น expense date คือว่าเขาเบิกค่าใช้จ่ายวันไหนนั่นเองนะครับผมเนี่ยเนาะก็ require เช่นกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็สามารถปรับได้เท่านี้เนาะใส่รูปได้เหมือนเดิมนะครับผมให้เขา expense date ขึ้นมาหลายคนจะบอกว่าเฮ้ย feedback มันต้องอยู่ทีหลังสิ เราสามารถจะ drag and drop หรือกดเลื่อนแบบนี้ได้นะผม move question up แบบนี้นะครับผมเนาะนะครับอ่ะนี่เป็นคำถามถัดไปนะครับผมมันจะมี question type อีกที่เป็นเรื่องของ ranking นะครับผม ranking ตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะให้เขา rank ได้นะผม please Rank นะครับผมอ่า rank อะไร rank name below นี้ก็ได้นะผมให้จัดลำดับเนาะอันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่เราใส่ไปว่าแบบอ่าเป็นอะไรครับวิศวกรเป็ดนะครับผมเนี่ยเนาะใส่เป็น DuckyEngineer นะครับผมเนี่ยเนาะแล้วก็ใส่เป็นอ่าณพลเฮงชื่อแอดเองนะครับผมอันนี้เองเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่า user จะทำการ ranking นะครับผมไม่ได้เลือกนะนะครับผมเนี่ยเนาะผม preview ให้ดูนะสำหรับคำถามข้อที่หกนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมสิ่ง user ทำคือเนี่ยให้ rank ว่าชอบอันไหนมากที่สุดอันไหนนั่นเองเนี่ยเนาะก็สามารถจะเลื่อนเลื่อนสลับแบบนี้ได้นะครับผมเหมาะกับแบบสอบถามแบบใหม่มากเลยนะครับผมอ่ะอันนี้คือ ranking นะครับผมอันถัดไปนะครับผมจาก ranking เนาะก็จะมี Likert นะครับผม Likert อันนี้เหมือน choice เลยนะผมแต่ว่ามีใช้ choice ร่วมกันแล้วถามเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งแบบที่แอดชอบใช้เนาะเช่นแบบว่าเราอาจจะถามว่าอ่ะคุณมีประสบการณ์ใช้โปรแกรมเหล่านี้ไหมนะครับผมแบบนี้สามารถใส่ได้ใส่ซับไตเติลได้เช่นกันนะครับผมเราจะบอกว่าอ่านี้ก็คือไม่เคยนะครับผมอย่างเงี้ยเคยได้ยินนะครับผมอ่าเคยใช้บ้างก็ได้ครับผมเคยใช้บ้างนะครับอ่าไม่เคยนี่ใช้ประจำนะครับผมอันนี้คือขั้นเซียนแบบนี้ก็ได้นะเราจะเพิ่มเป็นห้า หกลำดับก็ได้นะผมเนี่ยเนาะขั้นเซียนนะผมจะเพิ่มลดกดบวกตรงนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะแต่เอาห้าข้อพอนะครับผมอันนี้เราก็ถามไปว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างเนาะเช่นถามว่าอ่าทุกคนเคยใช้ Power App ไหมนะครับผมทุกคนใช้ Power Automate ไหมนะครับผมอันนี้ทุกคนเคยใช้ Microsoft Form ไหมนะครับผมทุกคนเรียนกันนี้ไปต้องตอบว่าเคยใช้นะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมปึ๊บ add subtitle add ได้ได้นะครับผมอันถัดไปไปดูกันที่นะครับผม Likert เสร็จอันนี้ครับผม Upload ไฟล์แอดข้ามไปก่อนขอมาดูอันนี้ก่อน Net Promoter Score นะครับผมเนี่ยเนาะ Promoter Score ก็คือนี่คล้ายๆกับตัวนี้เลยนะคล้ายๆกับตัว feedback ตัวนี้นะผมสามารถถามได้นะผมเนี่ยเนาะว่าเขาต้องการเขาชอบอะไรแล้วแค่ไหนเนาะเราก็สามารถใส่ได้ว่าอ่ะคุณพอใจวิดีโอคลาสนี้ไหมนะครับผมแบบนี้ใส่ได้เนาะนะครับผมเนี่ยเนาะก็ใส่กำกับใส่นี้ได้นะครับผมใส่ได้เหมือนกันเลยนะครับผมเนี่ยเนาะนะครับผมคล้ายๆกับตัวบนเลยแต่ว่ามันกำหนดเป็นหนึ่งถึงสิบนะครับผมอันนี้มันดับกำหนดห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้เห็นปะมันเหมือนกันเลยนะครับผมเห็นปะมันเหมือนกันเลยคล้ายๆกันนะครับผมฉะนั้นลองเลือกใช้ดูนะครับผมอ่ะอันถัดไปเป็นไฮไลท์นะผมที่ทุกคนสามารถใช้ Microsoft Form กับคนในองค์กรได้แบบนี้นะผมก็คือตรงนี้นะครับผมมันจะมีกด add นี่นะครับผมที่ข้ามไปคือ Upload ไฟล์นะครับผมเนี่ยเนาะสามารถ add Upload ไฟล์เข้าไปได้นะผมอ่าเช่นบอกว่าอ่ากรุณา Upload รูปใบเสร็จ นะครับผม หรือ invoice ค่าใช้จ่ายนะครับผมเนี่ยเนาะอันนี้จะมีประโยชน์มากถ้าแบบเราเบิกค่าใช้จ่ายแล้วเขาแนบไฟล์มาเพื่อใช้สำหรับตรวจด้วยนะครับผมสามารถสร้าง Form เบิกค่าใช้จ่ายได้แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผมรวมไปถึงถ้าอยากทำเป็นแอปเป็น flow process ขึ้นมาเนี่ยสามารถใช้ Power Automate ทำงานได้นะผมอันนี้รอติดตามได้ในคลาสเลยนะครับอ่ะก็นี้นะครับผมกรุณา Upload รูปใบเสร็จหรือ invoice ค่าใช้จ่ายนะครับผมก็กำหนดได้ว่าเนี่ยเนาะจะให้ Upload มากสุดกี่ไฟล์หนึ่งถึงสิบ ไฟล์นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เราเนาะเราจะกำหนดเป็น สิบ ไฟล์เลยก็ได้ แต่ว่าคำถามที่เราถามมาก่อนมันจะต้องการว่า หนึ่ง ใบเสร็จต่อ หนึ่ง ไฟล์เนาะเรากำหนดเป็น หนึ่ง ไฟล์แล้วกันนะครับผมและแน่นอนสามารถที่จะอัพเช็คได้ด้วยว่าให้ Upload <coughs> ขออภัยนะครับผม สามารถเช็คได้ด้วยว่าให้ Upload เป็นขนาด <coughs> สิบ เมก ร้อย เมก หรือหนึ่งจิกนะครับผมอันแนะนำขนาดที่ limit ไว้เหมาะสมคือ ร้อย เมกนะ เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปทีเกิน สิบ เมกนะครับผมเนาะ user จะง่ายกว่านะครับผมกำหนดเป็น require ได้ด้วยนะครับผมอ่ะรวมไปถึงสามารถกำหนด file type ได้นะผมอันนี้ดีมากเลยนะ <coughs> file type ตรงนี้เราจะบอกว่าไม่ให้ Upload วิดีโอถูกปะ audio เราให้ Upload image พี ดี เอฟ นะผม PowerPoint Excel Word ไม่ให้ด้วยนะ เพราะว่าเราให้ Upload ใบเสร็จถูกปะนะผมอ่ะ Word อาจจะพอได้นะผมแบบนี้เนาะเราก็ใส่แล้วกำหนดแบบนี้เข้าไปได้นะครับผมอันนี้คือดีมากเลยนะครับผมเนาะสิ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ต่อจากอันนี้ก็คือว่าเฮ้ย <coughs> เวลา Upload ไปมันอยู่ไปอยู่ที่ไหนนะครับผมฉะนั้นแอดจะลองกรอกให้ดูนะผมเพื่อให้เห็นภาพเนาะนะผมกด preview ขึ้นมาเนาะอ่ะกดเข้าไปนะผม test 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 อันนี้ใส่ตัวเลขเห็นป่ะพอใส่ตัวหนังสือมันจะเบิกไม่ได้นะผมอ่ะใส่ไป ห้าพัน expense date อ่ะวันนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยเนาะอ่ะดีมากเลยเล้งไปนะครับผมอ่ะต่อไปอ่ะฉันเซียนหมดนะแอดนะนะครับผม <laughs> อ่ะชอบมากแล้ว Upload ใบเสร็จนะครับผมอันนี้ก็สามารถ Upload รูป พี ดี เอฟ หรืออะไรได้นะครับผมอ่ะแอดลอง Upload ไปเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับรูปแอนดูอึง <laughs> นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วกด submit นะครับผมเนี่ยเนาะอ๋ออันนี้ต้อง require ด้วยเนาะ description is required ก็เล้งแล้วนี่อ๋อต้องกดสักทีหนึ่งเนาะโอเคนะผม submit อ่าเพราะเราต้องไปกดคลิกเหมือนเราเล้งไปแล้วสักทีหนึ่งนะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูที่ response นะครับผมมันเก็บที่ไหนนะครับเนี่ยเนาะอันแรกเลยนะครับผมเนี่ยเนาะ <coughs> ที่ผมอยากให้ดูเนาะมันสามารถ open result in Excel ได้นะครับผมเนี่ยเนาะหรือเราจะดาวน์โหลดก็ได้นะ การ open result in Excel นะครับผมอันเนี้ยมันจะทำการเปิด Microsoft Excel นะครับผมใน OneDrive นะขึ้น your in your OneDrive นะครับผมซึ่ง <coughs> ตัวนี้เองนะครับผมมันไม่ใช่ real time database ที่จะดึงข้อมูลมาจาก Microsoft Form real time มาจากที่กรอกนะครับผมต้อง เอฟ วาย ไอ ไว้ก่อน สิ่งที่มันดึงให้นะครับผมตัวเนี้ยทุกครั้งที่เราเปิดไฟล์ Excel นี้นะครับผมมันจะ refresh ให้เราทุกครั้งนะครับผมฉะนั้นหลายคนบอกว่าจะเอา Power บี ไอ มาต่อ Microsoft Form มาต่อ Excel ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ refresh ให้เรา auto นะผมเนี่ยเห็นปะมันจะขึ้นตรงนี้นะผม this work is checking any change from Microsoft Form มันจะ sync ทุกครั้งที่เราเปิดไฟล์ Excel ซึ่งจะเปิดออนไลน์หรือเปิดตัวออฟไลน์ก็ได้ แต่ว่าถ้าเปิดตัวออฟไลน์ต้องเปิดเป็น Excel สามร้อยหกสิบห้า และต่ออินเทอร์เน็ตมันถึงจะ refresh นะครับผมเนาะเนี่ยมันก็จะตั้งชื่อตาม Form เรานะผมแล้วมันเก็บอยู่ที่ไหนเนาะ <coughs> เนี่ยถ้าเรากดดูนะมันก็จะอยู่ใน location document แบบนี้นะผมลองคลิกเข้าไปดูก็ได้นะว่า document นี้มันอยู่ที่ไหนนะผมพอคลิกปุ๊บมันจะมาที่ OneDrive <coughs> นะครับผมแบบนี้เนาะนะครับผมเนี่ย my file OneDrive นะครับผมและอยู่ใน <coughs> document นี่เนาะตะกี้มันบอกว่าอยู่ใน document ถูกไหมนะครับผมหรืออยู่ข้างล่างนี้เลยตึ๊ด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 แอดว่าอยู่ข้างล่างนี้แน่เลยเนาะอยู่คืออยู่ในโฟลเดอร์หลักนี้เลยนะครับผม <coughs> ซึ่งมีข้อมูลเยอะมากแอดจะหาไงดีอ่ะ search ดีกว่า <laughs> นะครับผม OneDrive แอดลบนิดหนึ่ง expense เนี่ยครับ expense reimbursement form เก็บอยู่ในไฟล์ Excel นะครับผมเนี่ย modify less than minute ago นะครับผมแสดงว่าถ้าเลื่อนๆไปน่าจะอยู่ในนี้แหละนะครับผมมัน search ขึ้นมาได้ไหมเนี่ยอืมนะครับผมก็คืออยู่ใน OneDrive ชั้นบนสุดเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับตัว Excel นี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยนะแอดขอเลื่อนหาให้เจอแล้วกันปึ๊บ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 ซึ่ง OneDrive แอดเนาะอันนี้คือแอดซื้อแค่แบบเป็น บี วัน เองนะ เก็บได้หนึ่งเทราไบต์เลยนะผม คุ้มมากเดี๋ยวนี้ OneDrive นี่แบบคุ้มสุดๆนะครับผมฮึบฮึบฮึบนี่มี Activity ด้วยนะ เดี๋ยววิดีโอถัดไปมาสอนเรื่อง OneDrive นะครับผม A B C D E I E มันเลยแล้วนี่ใช่ไหม I ละนะผมปึ๊บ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 เลื่อนเพลินไปนิดหนึ่งนะครับผม H G A เอ้า E ไปไหนอะอ่ะ C นะครับผมปึ๊บ D อ่ะ D ละอ่ะนี่ไงครับผม E เนาะอยู่ในชั้นบนสุดของ OneDrive นั่นเองนะผมเนี่ย Expense Reimbursement Form นะผมคลิกเข้าไปนะครับผม มันก็จะกลับไปที่ Excel ตัวตะกี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมและมันจะ refresh ไปเช็คที่ Microsoft Form Database ซึ่งน่าจะเก็บอยู่บน Azure ที่เราเข้าถึงไม่ได้นะครับผมทุกครั้งว่ามีอัปเดตไหมแล้วมันจะมาหยอดให้เพิ่มให้เรานะครับผมเนาะทีนี้ครับผมอยากให้สังเกตคำถามทุกข้อมันกรอกมาใน Excel แบบนี้เนาะคำถามด้านขวาสุดนะครับผมมันจะให้เราเป็นลิงก์เนาะเห็นปะด้านขวาสุดคือตัวไฟล์ Upload ที่แอดถามไปใช่ไหมครับผมเนี่ยเรากดดอกมาเนี่ยมันกำลัง sync อีกแล้วนะครับผมเนี่ยอันเนี้ยคือจะครับสามารถเข้าถึงไฟล์ที่ user upload มาได้นะผมเรากด Ctrl A Ctrl C copy มาดูนะนะครับผมแล้วมาวางนะผมมันจะเข้าไปดูไฟล์ที่แอด Upload ไปอันนี้นั่นเองนะครับผมเนาะสังเกตนิดนึงนะครับผมมันเก็บอยู่ที่วิดวับเป็ดขีด my SharePoint นะครับผมซึ่งเหมือนกับ OneDrive เลยนั่นหมายความว่าอันเนี้ยจริงๆมันเก็บอยู่ใน OneDrive นะครับผมแล้วถ้าลองไล่ดูนะเนี่ย OneDrive ของ แอด อยู่โฟลเดอร์ Document เช่นกันโฟลเดอร์ Apps Microsoft Form นะครับผมเนี่ยให้ใบนิดนึงก็คือมันอยู่ในโฟลเดอร์ Apps นะครับผมฉะนั้นเราลองมาดูกันนะโฟลเดอร์ App อยู่ไหนนะครับผมนี่เนาะตัวข้อมูลไฟล์ที่เก็บจะอยู่ในนี้นะครับผมเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Apps ตรงนี้นะครับโฟลเดอร์ Apps นะครับอ่าเนี่ยครับมันจะมีแอปที่เอาข้อมูลมาเก็บ Microsoft Form โชว์นะครับผมซึ่งตอนนี้แอดมี Microsoft Power Query กับ Microsoft Form นะครับซึ่งแอดใช้ Microsoft Form เยอะมากเลยลองเข้าไปดูนะนะครับผมเนี่ยเนาะเนี่ยครับอ่ะ Expense Reimbursement Form เนาะด้วยความที่แอดสอนอันนี้บ่อยนะครับผมเนาะเนี่ยตอนนี้คือสร้างมาเป็น ห้า อันละไอ้ตัวนี้เพิ่งโมคือเจ็ด minute ago คือตัวนี้นะครับผมเนาะนะครับก็ถ้าเราตั้งชื่อซ้ำมันจะรันให้เราเองเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะของแอดตะกี้ที่เพิ่งสร้างคือเบอร์สี่นะครับผมถึงแม้เราจะตั้งแบบนี้เนาะฉะนั้นมันจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ตามชื่อ Form ที่เราตั้งครั้งแรกนะครับผมถามว่าถ้าเราเปลี่ยนชื่อ Form นี้ตอนหลังเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนอันนี้เนาะเราเปลี่ยนอันนี้ชื่อ Form เป็นอ่ะ x x x แบบนี้นะครับผมเปลี่ยนแบบเนี้ยชื่อ Form ตรงนี้เปลี่ยนแต่ชื่อโฟลเดอร์ที่เก็บใน OneDrive ที่เก็บอ่าข้อมูลที่เรา Upload เข้ามาเนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะครับผมรวมไปถึง Excel ตะกี้ด้วยก็จะไม่เปลี่ยนเนาะอันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องจำไว้นะครับผมเวลาเราเอาไปทำอาจจะทำ automation เนี่ยนะครับผมชื่อมันไม่เปลี่ยนตามตรงนี้นะครับผมฉะนั้นจริงๆแล้วให้แนะนำคือเราตั้งชื่อให้เหมือนโฟลเดอร์หรือ Form ที่เราตั้งไว้นะครับผมหรือ Excel ที่ตั้งไว้เพื่อเวลาเราจะได้ไม่งงเนาะว่าแบบเฮ้ย Form นี้มันอยู่โฟลเดอร์ไหนอยู่ตรงไหนนะครับผมแต่จริงๆถ้าเราหาไม่เจอจริงเราก็มาดูลองกรอกที่ response แล้วเปิด Excel เราก็จะไปเจอเช่นกันนะครับผมเนาะอ่ะเนี่ยนะครับผมมาที่ OneDrive เนี่ยมันจะมี question ขึ้นมานะผมอันเนี้ยมันจะไม่ตั้งชื่อตามคำถามเราเนาะถ้าเรามีการเพิ่ม Upload ไฟล์ขึ้นมาอีกข้อหนึ่งนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็น question สองเนาะอาจจะทำให้ดูนะครับผมเนี่ยเนาะ add new upload ไฟล์นะครับผมอ่าเป็น คิว สอง อย่างเงี้ยนะครับผมตั้งชื่อเป็น คิว สอง upload อย่างนี้ก็ได้นะนะครับผมพอกลับมาที่ OneDrive นะครับผมเห็นปะมันจะตั้งขึ้นมาเป็น question ขีดหนึ่งนะครับผมเนาะถึงแม้จะตั้งชื่อว่า คิว สอง ตะกี้นะครับผมเนาะก็นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่เราต้องจำเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเราเราตั้งชื่อ question ใหม่มากี่อันแล้วนะครับผมอันไหนคืออันไหนแต่จริงๆถ้าอยากรู้จริงๆก็คือเราลอง test upload เข้าไปแล้วก็ดูไฟล์มาอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนั่นเองนะครับผมเนี่ยเนาะอ่ะกดดู question ตรงนี้นะครับผม question หนึ่งที่เราเพิ่งอัพอันแรกเนี่ยปะรูปที่แอดเพิ่งอัพเข้าไปครับผมอาจารย์แอนดรูอึ่งมาเยือนไทยนะครับผมเนี่ยเห็นปะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมเนาะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นเป็นประโยชน์มากเลยนะการสร้าง Microsoft Form ให้สามารถที่จะ Upload ไฟล์แล้วเอาไปทำค่าใช้จ่ายเบิกต่อได้นะครับผมไปแบบให้เขา submit อะไรสักอย่างเข้ามานะครับผมเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันมาสร้างใน OneDrive นะครับผมส่วนตัวของเราเราไม่ชอบนะเราจะใช้ทั้งบริษัทกลัว OneDrive เราเต็มนะครับผม จริงๆแล้วเราสามารถที่จะสร้างแล้วให้มันไปเก็บที่ SharePoint Document ได้เช่นกันหรือ SharePoint Library นะครับผม ซึ่งเราจะต้องสร้าง Form จาก SharePoint นั่นเอง เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปถัดไปนะครับผมอ่ะแต่ก่อนจะไปติดตามคลิปถัดไปเนาะนะครับผมก็อันนี้นะครับผมอยากให้ดูว่า Form แบบนี้นะผมเราสามารถทำได้อีกคือว่าเราสามารถที่จะ add section แบบนี้ได้นะผมกด add ตรงนี้ไป add section นะผมเนี่ยปุ๊บเราบอกนี้เป็น section สองก็ได้ครับผมอ่ะ section สองนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเรากรอก Form ยาวมากๆคำถามมากๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่อยากให้ user ต้อง burden กรอกแบบ ยี่สิบคำถามทีเดียวเนาะนะครับผมเรา add section เข้าไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมคือการที่บอกว่าเรา add section ไปตะกี้ add เรา add ระหว่างข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ ถูกไหมนะครับผมก็เนี่ยเนาะมันก็จะให้ตอบ สี่คำถามก่อนนะครับผมเนี่ยตอบให้เสร็จ สี่คำถามก่อนนะครับผมอ่าใส่เลข ห้า เข้าไปใส่เดทเข้าไปนะครับผมตอบเสร็จมันค่อย next ไป section ถัดไปก็ไปตอบต่ออย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะได้ความรู้สึกที่ user ไม่จำเป็นต้องกรอกรวดเดียวทั้งหมดนั่นเองดีมากๆเลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับ อันถัดไปนะครับผมอันนี้คือเราตั้งรู้จักคำถามทุกรูปแบบแล้วเนาะไม่มีแบบไหนแล้วนะโอเค ไม่มีละนะครับผมก็อันถัดไปนะครับผมเราสามารถที่จะทำสไตล์แบบนี้ได้เนี่ยแอดชอบมากเลยนะหมายถึงว่าแบบแอดเป็นคนแบบไม่ค่อยมีหัวศิลป์ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะตกแต่งแบบนี้ได้นะครับผมเนี่ยตึ๊บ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 เนี่ยครับผมเนี่ยใช้สไตล์แบบนี้ใส่ background music ได้ด้วยนะใส่สีใส่อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะผมเนี่ยเห็นไหมมีแบบที่เป็นวิดีโอด้วยนะนะผมเนี่ยลองใส่วิดีโอเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะปึ๊บแล้วเรา preview ดูนะ Form เรามันจะดูไฮโซมีรูปแบบนี้ด้วยเห็นไหมนะครับผมดูดีเลยนะแล้วเราสไตล์ก็ดูดีแบบนี้นะครับผมแอดชอบมากเลยนะครับผมสไตล์เนี่ยนะสามารถทำสไตล์ได้นะผมรวมไปถึงอันนี้ครับผมกด more form setting นะครับผมมันจะมีให้กด setting ตรงนี้นะครับอ่านี่ครับก็ setting ตรงนี้นะครับผมสังเกตนิดนึงคือถ้าเราเปิดให้มีการ Upload ไฟล์นะครับผมมีคำถาม Upload ไฟล์ขึ้นมาเนี่ยคนที่กรอกได้เนี่ยจะเป็นเฉพาะคนในองค์กรเนาะ DuckyEngineer เนี่ยนะครับผมจะ record name ไหมให้กรอกหนึ่งต่อให้กรอกแค่คนละหนึ่งครั้งไหมถ้า record name มาเราสามารถเลือกได้ว่าคนทั้งองค์กรตอบได้ครั้งเดียวนะนะครับผมหรือ specific ให้เฉพาะบางคนหรือบางกลุ่มได้สามารถใช้เป็นอ่า security group update เข้าไปได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยเนาะนี่ถ้าเราอยากให้เป็น anyone can respond นะผมสิ่งที่เราต้องทำคือเนี่ยไอ้ Upload ไฟล์ตรงเนี้ยนะครับผมเราต้อง delete นะนะครับผมเนี่ย delete ปุ๊บนะครับผมขอทำให้ดูนะ delete ไปนะครับผมโฟลเดอร์ยังอยู่นะนะครับผมถึงเราจะ delete question ไปข้อมูลยังอยู่นะครับผมแต่ว่าเราจะเอาข้อเอาคำถามเดิมกลับมาไม่ได้แล้วเนาะแต่พอเรามาดูตรงนี้ครับผม collaborate and duplicate เนี่ย setting กันแหละนะครับผมเราจะมี option anyone can respond ขึ้นมานะครับผมถามว่าสามารถสร้าง Microsoft Form ที่ให้คนนอก Upload ได้ไหมนะผมอันนี้บอกได้เลยว่าถ้าเป็น Microsoft Form License ธรรมดาใช้ไม่ได้นะครับผมเราจะต้องไปใช้ อ่า Super Form ใน Dynamics สามร้อยหกสิบห้า หรือใช้ option อื่นแทนนะครับผม ตอนนี้เราก็แอดก็รออัปเดตอยู่ Microsoft Form จะเปิดให้คนนอก Upload เข้ามาตรงๆได้หรือไม่เมื่อไหร่นะครับผม แต่จริงมีเหตุผลเบื้องหลังนะ คือว่ามันเป็นเรื่องของ security ที่เราไม่ได้เปิด OneDrive หรือ SharePoint ให้คนนอก Upload นั่นเองนะครับผมอ่ะ ก็อันนี้คือสาม option ในการแชร์นะครับผม แล้วเราสามารถที่จะ accept response กดเลือก start date end date ได้ด้วยนะครับผม สามารถ set time duration ได้ด้วยนะ ให้กรอกกี่นาทีนะครับผม อันนี้คือออกแนว quiz เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเรียน quiz ในวิดีโอถัดๆไปนะครับผมเนี่ยเนาะ สามารถกำหนดได้ว่าให้กรอกเริ่มวันไหนเนาะ เราสร้าง Form ส่งไปก่อนแต่ยังไม่ให้เริ่มกรอกเนี้ยอาจจะแบบเป็น Form จองลาบูบูอะไรเงี้ยนะผมก็ทำได้นะครับผม หรือว่าเป็น end date แบบนี้นะผมให้กรอกสิ้นสุดเมื่อไหร่อย่างนี้นะครับผม shuffle question ไหมนะครับผมเนาะ ซึ่ง option นี้ off ไว้เพราะว่ามีคำถามหลายอันที่ shuffle ไม่ได้นะครับผมเนาะ สามารถเนี่ย disable question number อย่างเงี้ยนะครับผมไม่ต้องโชว์ว่าคุณกรอกถึงข้อไหนแล้วนะครับผมเนาะหรือ show progress bar นะครับผมกรอกไปให้ดูว่าตอนนี้คุณกรอกไป progress ถึงไหนแล้วเนาะกรณีคำถามยาวมากเขาจะอยากรู้ว่าฉันต้องกรอกไปถึงเมื่อไหร่ อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับผมหรือว่านี่ครับผมให้ submit another response ก็คือว่าตอนที่กรอกจบเนี่ยมันจะมี choice ขึ้นมาว่าคุณจะกรอกอีกรอบไหม ถ้าเรากดให้มันจะไม่มีปุ่มนั้น เขาต้องไป refresh กรอกเองนะครับซึ่งเหมาะกับอ่าที่เราอยากให้กรอกครั้งเดียวเนาะแต่ถ้าเราแบบอยากอ่านเคสเบิกค่าใช้จ่ายเงี้ยเราไม่ควรจะให้เนาะให้เขาเปิดไว้นะผมรวมไปถึงนี่ครับผม customize thank you message นะผมเราจะบอกสามารถ customize ได้ว่าอ่าผมได้รับเอกสารแล้วนะครับผมแบบนี้ ได้รับเอกสารแล้วนะครับผมอ่ะกรุณารอเงินเข้าแบบนี้ก็ได้นะครับผมตลกดีเนาะและนี่แอดชอบมากเลยครับผมคือว่าเนี่ยครับผมให้ respondent คนที่ตอบเนี่ย save their response นะครับผมอย่างเช่นเบิกค่าใช้จ่ายเนี่ยให้เขา save ไว้ดูใน Microsoft Form ของเขาได้เนาะเขาจะเข้าถึง Microsoft Form แล้วจะมี session ที่ให้ดูว่าเราเคยกรอกอะไรไปแล้วเราดูได้สามารถ tracking ได้ด้วยตัวเองนะผมเพราะหลายคนกรอกเราจะไม่เคยเห็นเนาะ Microsoft Form หรือ Google Form แล้วกรอกอะไรไปบ้าง อันนี้ save ไว้ได้นะครับผมรวมไปถึงให้เขามา edit ตอนหลังได้ด้วยนะ allow respondent to edit their response นะผมซึ่งพูดตรงแอดไม่แนะนำนะ เพราะว่าจริงๆ มันจะกลายเป็นว่า เฮ้ยอ่าเราเอาข้อมูลไปทำแล้วเขามา edit ทีหลัง แต่บางอันบางอย่างบาง question ก็ให้ edit ได้นะครับผมเนี่ยเนาะนะผมรวมไปถึงเนี่ยให้เขามี response receipt ด้วยเนาะมันก็จะเป็นแบบส่งเมลไปแล้วเขาสามารถเปิดดูได้เหมือนเป็นใบเสร็จดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ ออกมาดูได้นะครับผมหรือไปถึงนี้ครับ get email notification of each track response แบบนี้ก็ได้นะครับผมให้เขา track มาเนี่ยครับผมเนี่ยถ้าเราบอกเนี่ยเนาะ get email notification each response เนาะให้เลือกได้ว่าจะให้ส่งหาใครบ้างนะครับผมเห็นไหมนะครับผมเจ๋งมากเลยนะครับผม อันนี้เป็นฟังก์ชันไหนเนาะนะครับผมอ่านะครับเนี่ย get smart notification email to track response status นะครับผมเนี่ยเนาะนะครับผมอันเนี้ยจะใช้ได้ถ้าเราไปแชร์ที่ channel นะครับผมเนาะนะครับผมคือเราต้องการให้บางคนกรอกเนาะนะครับผมอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูตอนที่แอดสร้าง Form ที่ส่งเข้าไปใน Channel Microsoft Teams นั่นเองนะผมเนี่ยมัน integrate กับ Microsoft Teams ได้อย่างนี้เลยเนาะนะครับผมแบบเราส่ง Microsoft Form ไปแล้วแบบอยากให้ทีมกรอก อันนี้ฟังก์ชันนี้จะสามารถ track ได้นะผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ฟังก์ชันถัดไปนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะโชว์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ อ่ะ prefilled ยู อาร์ แอล เดี๋ยวสอนในคลิปถัดไปนะครับผม อันนี้อยากให้ดูก็คือเรื่องของนี่ครับ present เนาะ หลายคนเคยใช้ Slido หรือใช้ตัว Town Hall Presentation นะผม คือการที่ให้คนสแกน คิว อาร์ code แล้วกรอกข้อมูลเข้ามาแล้วโชว์แบบ real time นะผม เนี่ยอันนี้มันสามารถโชว์แบบ real time ได้เลยนะ เดี๋ยวแอดกรอกให้ดูจอข้างๆนะครับผมเนี่ยเนาะนะครับ ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มากเลยนะ แต่ละคำถามแบบเราทำเป็น word cloud เงี้ยเนาะ ถ้าเป็น text เนี่ยสามารถทำเป็น word cloud แบบนี้ได้นะครับผม เนี่ยหรือเราจะโชว์เป็น all response แบบนี้ก็ได้เป็น list แบบนี้นะครับผม ซึ่งการทำ town hall เนี่ยมันจะ work มากเลยนะครับผมเนี่ยเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวแอดขอทำให้ดูตรงนี้นะครับผมลองกรอก Form ให้ดูว่ามัน real time ยังไงนะครับผมเนี่ยเนาะอ่ะลองกรอกให้ดูนะครับผม start now รอแป๊บหนึ่งนะ ลองกรอกไปปุ๊บปุ๊บมั่วๆก่อนตึ๊ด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 อ่านี่นะครับผม next อ่ะตึ๊ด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 อ่ะ submit เรียบร้อยไหมอ่ะนี่นะครับผม submit นะครับผมพอ submit เข้าไปปุ๊บนะครับผมข้อมูลตรงเนี้ยจะอัปเดต real time แบบนี้เลยนะครับผมซึ่งเหมาะกับการใช้ในการทำแบบสอบถาม Town Hall มากเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะผมอันนี้คือเป็น basic เบื้องต้นสำหรับ Microsoft Form ที่สร้างและเก็บใน OneDrive นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาติดตามคลิปถัดไปกันนะครับผม